สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Dragonball ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ Dragonball AF กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ผมขอแจ้งก่อนแล้วกันนะครับว่าการพากย์เสียงของคลิปนี้นะครับจะมีการพากย์เสียงที่เปลี่ยนไปนะครับเนื่องจากว่ากฎใหม่ของ YouTube เหตุผลอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปละกัน และเหมือนเดิมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกัน และใครถ้ายังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับสามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับก็มีตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบัน และแน่นอนเลยว่าถ้าจบเรื่องนะครับก็จะมีถึงจบเรื่องเลย ก็สามารถไปรับชมกันได้เลย เพื่อนๆเคยรู้สึกเครียดไหมเวลาเล่นเกมอะไรที่มันแบบยากๆไม่ว่าจะเป็นเกมยิงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ 1 เกม ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่แบบว่าง่ายๆ คลายเครียดนะครับสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะเล่นเกมอะไรที่มันคลายสมองบ้างนะครับเกมนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนอย่างเกม Egg Fighter ซึ่งเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมดเนี่ย500 ด่านด้วยกัน และคุณนะครับมี skin ให้เลือกทั้งหมด 35 ตัว ผมจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่าเกมจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่าไม่ได้มีความยากอะไรเลย และมีความนะครับคุณจะต้องใช้สมาธินิดนึง นี่ดูเห็นไหม ปืดปืด เราต้องกะจังหวะให้แม่นนะครับ แล้วเราก็เก็บมาง่ายๆครับ ที่เราเก็บมานะครับ มันจะเพิ่มคะแนนให้เรา และเราก็จะสามารถเดี๋ยวแป๊บนึงใช้สมาธิก่อนโอ้โอ้โอ้ และเรานะครับก็จะสามารถนะครับในการที่จะเอาเนี่ยไปแลกตัวละครได้ ซึ่งเราสามารถเล่นได้มากกว่า 1 ตัวละครนะครับ มันมีเยอะมากมายเลย 35 ตัว มาเดี๋ยววันนี้ผมเล่นตัวนี้ก่อนนะ แมวน้อยน่ารักไปแล้วหมุนหมุนหมุนนี่แล้วเก็บไปเรื่อยๆครับ พวกนี้สำคัญครับมันเป็นคะแนน พอเราได้คะแนนเป็นเชอรี่นี้มานะครับ เราก็ สามารถเอาไปแลกเป็นตัวละครได้เห็นไหม ง่ายๆเลยปืดปืด นี่ตัวนี้สวยงามปลื้อเร็วเร็วโอ้ย เป็นไงมันคลายเครียดเห็นไหมซึ่งมันมีมากกว่า 1 ตัวละครนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวละครอื่นเลยอย่างเมื่อกี้นะครับผมจะเลือกเป็นตัวแมวซ้ายใช่ไหมครับเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้ครับเป็นหมีหมีก็น่ารักเลย หรือจะเป็นนี่แมวน้ำอุ๋ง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 เราลองเรียกแมวน้ำอุ๋งอุ๋งไปเล่นดูนะครับดูนะเวลาเล่นแมวน้ำอุ๋งอุ๋งนี่แมวน้ำอุ๋งอุ๋งเห็นไหม เมื่อกี้เห็นแมวน้ำอุ๋งอุ๋งแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยสมมติเราเล่นเป็นตัวหมีนี่หมีตัวนี้น่ารักเลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้ง่าย ๆ เห็นไหมมันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้และเราชนะเสร็จปั๊บเราก็สามารถเลือกตัวละครตัวนั้นมานะครับอยู่ของตัวเองได้เลย จึงทำให้นะครับเกมนี้จึงสะดวกสบายแก่บางคนที่คิดว่าอยากจะหาเกมสักเกมเล่นที่มันสะดวกสบายนะครับตัวนี้เลยครับ Egg Fighter ตอบโจทย์คุณแน่นอน คุณสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับสามารถโหลดไปเล่นได้ คือมันไม่ได้มีความยากอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมลองแปะลิงก์ไว้ข้างล่างละกันถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ลองไปโหลดละกันนะครับก็ดีไม่ดียังไงนะครับก็ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองละกันโอเคงั้นเราไปรับชมคลิปนี้กันต่อเลย กลับมาที่การต่อสู้กันระหว่างมังกร 2 ดาวกับทรังอีก 1 ครั้ง ทั้งพลังและความเร็วของมันมากจริงๆ เราแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพลังของมันจะเพิ่มขึ้นได้ในช่วงพริบตาขนาดนี้ ดีเลยถ้าจากนี้ไปแกจงเตรียมใจไว้ให้ดีละกันทั้งสองคนพุ่งมาด้วยความเร็วหวังจะโจมตีนะครับแต่ดูเหมือนว่าทุกการโจมตีจะถูกบล็อกไว้ได้หมดเลย เพราะไม่ว่าทรังนะครับจะเตะหรือต่อยนะครับเจ้าปีศาจมังกร2ดาวก็สามารถบล็อกทุกการโจมตีได้หมดดูเหมือนว่าตอนนี้พลังของทั้งสองคนนะครับจะสูสีมากๆเลยแต่ต่อสู้ไปต่อสู้มาดูเหมือนว่าทรังนะครับเขาจะไม่ไหวแล้วกับการต่อสู้ครั้งนี้เจ้ามังกร2ดาวไล่ต้อนทรังอย่างหนักหน่วงทรังเขาเห็นท่าไม่ดีแล้วเขาจึงรีบสวนไปโดยการยิงพลังใส่เจ้ามังกร2ดาว Super Burning Attack เจ้ามังกร2ดาวมันไม่รอช้าด้วยเช่นกันมันจึงรีบยิงพลังสวนกลับไป Thunder Bazooka ตอนนี้พลังของทั้งสองคนต่างต้านกันด้วยความรุนแรงแต่เนื่องจากว่าพลังของทั้งสองคนดูเหมือนว่าจะมีความใกล้เคียงกันจึงทำให้พลังได้ระเบิดออกมาจนยังไม่รู้ผลแพ้ชนะของทั้งสองคน ทรังถึงกับตกใจเมื่อเขาใส่สุดกำลังแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถปะทะกับเจ้ามังกร2ดาวได้ไม่จริงนะเราเองก็ใส่พลังทั้งหมดไปแล้วการโจมตีเมื่อตะกี้นี้แต่มันกลับต้านเอาไว้ได้อย่างสบายๆเลยว่ายังไงล่ะการต่อสู้ของพวกเราจะจบแค่นี้แล้วใช่ไหมน้อยเจ้าบ้าแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดซะอีกรับมือมาถึงขนาดนี้แล้วความแตกต่างของพลังมันจะอะไรขนาดนี้กันเป็นอะไรไปล่ะไม่เข้ามาแล้วก็ข้าจะเข้าไปเองแล้วนะทันใดนั้นเองนะครับเจ้ามังกร2ดาวรีบพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับต่อยเข้าหาทรังแต่ทรังหลบได้เพียงแค่นิดเดียวหากเขาไม่หลบเชื่อเลยแหละครับว่าตัวเขาจะต้องแหลกสลายไปอย่างแน่นอน เจ้ามังกร2ดาวไปด้านหลังของทรังและทำการเตะทรังกระเด็นกระดอนไปไกล ตัดไปที่ทางด้านท่านมหาเทพที่ดูการต่อสู้กันระหว่างทรังกับมังกร2ดาวอยู่ดูเหมือนว่าตอนนี้ท่านมหาเทพจะรู้สึกกังวลบางอย่างข้าว่าแล้วเชียวว่าการต่อสู้ครั้งนี้หนักหนาขึ้นมากจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยถึงจะหนักหนายังไงก็ตามทีแต่อนาคตของโลกก็ต้องฝากไว้ที่เจ้าเท่านั้นแหละนะสภาพแบบนี้ก็คงไม่ไหวแล้วสินะแบบนี้ก็รู้ผลแพ้ชนะแล้วเจ้าโง่เอ้ยแต่ดูเหมือนว่าทรังนะครับเขาจะไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้เขาแสยยิ้มออกมาจนทำให้เจ้ามังกร2ดาวถึงกับงงเลยแหละครับว่าทำไมถึงต้องยิ้มออกมาแบบนี้เฮ้ยเจ้าบ้าแกจะยิ้มทำไมแกกลัวข้าจนสมองฝ่อไปแล้วหรือไงถึงมายิ้มบ้าๆแบบนี้ที่ยิ้มน่ะมันคือความหล่อของฉันต่างหากอย่างที่คิดไว้เลยพลังแค่นี้ยังไม่พอจริงๆด้วยแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเลี่ยงในการที่จะเป็นขั้นต่อไปเพราะว่าการรับร่างกายขนาดนั้นมันเป็นภาระที่หนักเกินไปนะสิอะไรกันไอ้เจ้าหัวแหลมแกจะพล่ามอะไรของแก พลามงั้นเหรอ ฉันน่ะยังสามารถเพิ่มพลังได้มากกว่านี้อีก แต่ก่อนที่ฉันจะเพิ่มพลังไปมากกว่านี้ ฉันอยากจะถามแกสักเรื่องหนึ่งได้ไหม พลังด้านลบที่ทำให้แกกำเนิดขึ้นมา มาจากพรข้อไหนกันล่ะ ได้สิข้าก็มาจากพรที่เจ้าพวกปีลาบกลายเป็นเด็กยังไง ปีลาบเหรอ เหมือนจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ฉันจะแสดงให้แกดูละกันว่าขั้นต่อไปเป็นอย่างไร น่าสนใจดี งั้นก็ขอแสดงพลังให้ข้าดูหน่อยละกัน ทรังเขาพูดจบเขารีบเบ่งพลัง ซึ่งแน่นอนแหละว่าพลังของเขามหาศาลมหาศาลถึงขนาดที่เบจิต้าสามารถรับรู้ได้ถึงพลังมหาศาลขนาดนี้ พลังของเจ้าทรังเองงั้นเหรอ เริ่มจะเอาจริงแล้วสินะ แต่ว่าตอนนี้เจ้าปีศาจมังกรมันก็แข็งแกร่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ตัดมาทางด้านโกฮังเขาสัมผัสได้แหละครับว่าตอนนี้พลังของทรัง boost up ขึ้นมาพลังมหาศาลมากกว่าเดิมเยอะเลย ทันใดนั่นเองเกิดสุดยอดนักรบ super ไซย่าขั้นที่ 3 ทรังเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งแน่นอนแหละว่า super ไซย่าขั้นที่3นะครับจะมีความแข็งแกร่งกว่า super ไซย่าขั้นที่ 2 มากเลย แต่ว่าจะเปลืองพลังของผู้ใช้มาก ก่อนหน้านี้ต้องขอโทษด้วยละกันที่ไม่ได้เอาจริงกับแก ตอนนี้แหละคือพลังที่แท้จริงของฉัน นี่เน่เหรอพลังที่แท้จริงของแกข้าสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลนั้นเลยทางด้านทรังรู้สึกว่าเขาก็กำลังกังวลนะครับเกี่ยวกับ super ไซย่าขั้นที่ 3 อยู่การแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 3 ทำให้เราต้องปล่อยพลังมหาศาลออกมา เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เราได้ฝึกอย่างหนักและตลอดเวลาที่ผ่านมา เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดมาได้ และเราได้แปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 3 ได้สำเร็จ แต่ยังไงก็ตามที่เวลาก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน ร่างกายของเราคงจะรับพลังมหาศาลแบบนี้ไม่ได้แน่นอน เราต้องรีบจบการต่อสู้ครั้งนี้ให้เร็วที่สุด เพราะยิ่งอยู่นานไป พลังของเรายิ่งตกลงเรื่อยๆ มันเป็นปัญหาใหญ่เลยละสิทรังเขาจึงไม่รอช้า เขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูง เขาโจมตีใส่เจ้าปีศาจมังกร2ดาว เขาเริ่มการต่อสู้โดยการต่อยซ้ายเข้าที่หน้าของเจ้าปีศาจมังกร และต่อด้วยการเตะซ้ายเข้าที่คางของเจ้ามังกร2ดาวอย่างเต็มแรง เอาแล้วล่ะครับ ดูเหมือนว่าการต่อสู้กันระหว่างทรังนะครับกับเจ้ามังกร2ดาวจะสูสีและคู่คี่กันมาก ใครจะเป็นผู้ชนะทรังที่เป็น super ไซย่าขั้นที่ 3 หรือเจ้ามังกร2ดาวที่ดูอ้วนๆแล้ว แต่ว่าความเร็วและความแข็งแกร่งเนี่ยมันสวนทางมากเลย ก็เดี๋ยวมารับชมนะครับในตอนหน้าว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร และอย่างที่ผมได้จั่วไปตั้งแต่ต้นคลิปแหละครับว่านะครับต่อไปนี้นะครับการพากย์เสียงของผมจะเปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายเอ่ยนะครับหรือตัวละครอย่างมหาเทพนะครับพวกนี้นะครับผมจะไม่ดัดเสียงเป็นเสียงเล็กๆแล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้กฎหมาย YouTube นะครับเขาไม่ต้องการให้เรานะครับดัดเสียงให้เล็กนะครับเนื่องจากว่านะครับก็ไม่อยากให้คนที่อายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับมารับชมอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรละกัน ก็เดี๋ยวผมพากย์เสียงเป็นเสียงปกติละกันนะครับคือจริงๆแล้วนะครับช่องผมเนี่ยถ้าเจตนารมณ์จริงๆนะผมต้องการให้ระดับแบบว่าวัยรุ่นที่ดูขึ้นไป หรือว่าคนที่มีอายุมากกว่านี้ก็ได้นะครับวัยทำงานก็ได้ คือผมไม่ได้ fix ไงครับว่าจะต้องอายุเท่าไหร่นะครับคือเป็นอันว่าจริงๆแล้วนะครับเจตนารมณ์ผมเนี่ยคือต้องการให้มันมากกว่านี้ไงต้องทำยังไงได้เลยครับกฎครับเราอยู่ในบ้านเขาแล้วเขาต้องทำตามกฎที่เขาวางไว้ใช่ไหมครับก็เป็นอันว่านะก็ไม่ต้องถามนะว่าทำไมเสียงเปลี่ยนไป ก็เอาเป็นว่าเราก็รู้ตามกฎตามที่เราพูดกันเนาะและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเวลากดกระดิ่งนะครับก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพราะหากไม่กดแล้วนะครับมันก็จะไม่แจ้งเตือนคุณเลยแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview สามารถกดติดตามได้นะครับหรือว่าไปติดต่องานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซื้อขายฟิกเกอร์ติดต่อโฆษณาอยากจะลงโฆษณาอะไรนะครับขอไม่เป็นการพนันแล้วกันนะครับก็สามารถติดต่อได้ในนั้นเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ